สวัสดีทักทายค่ะ สวัสดีทักทาย ตอนเช้าๆที่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ว่าเสียงน้องร้องแหม <laughs> หมอกฝนตกอีกวันหนึ่งค่ะ วันนี้หมอกหนามากเลย วันนี้หมอกหลายๆค่ะ ใกล้จะถึง หน้าหนาวแล้วบ่ค่ะ หมอกเต็มหนึ่งค่ะ มืดเลยวันนี้ ใยแมงมุมขึ้น ตามต้นหญ้าแล้วค่ะ เป็นใยแมงมุมขึ้นตาม ไอ้ใบหญ้าแล้วนะคะ ที่เข้าหน้าหนาวแล้วอะค่ะทุกคน วันนี้เยอะกว่าเมื่อวานอีก ตกแรงกว่าเมื่อวานอีกเด้อค่ะ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ จะเปลี่ยนอากาศจะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปเลยนะคะ เราจะเข้าหน้าหนาว เร็วๆนี้เนาะค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ หาหนาวเสื้อกันหนาวมาใส่กันได้แล้วเนาะค่ะ หกโมงกว่านะคะ ตอนนี้ ตะเวนก็ขึ้นสูงแล้ว แต่มันก็จะมองบ่ทันได้มองบ่เห็นเลย แสงตะเวนก็บ่เห็น บ่เห็นกันแสงเลยค่ะ ตะเวนสิขึ้นแล้วค่ะ ตะเวนขึ้นสูงหน่อยแล้ว แต่หมอกมันยังบ่ทันได้วายเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวหมอกมันติไอ้น้ำค้างค่ะ น้ำค้างหล่นใบหญ้า แล้วก็ไม้หญ้ามันจะมีแมงมุมนะคะ แมงมุม ใจแมงมุม สวยไปอีกแบบหนึ่ง หน้าแล้งก็อีกแบบหนึ่งนะคะ หญ้าสิแห้งบ่เห็น สิแล้งหลายหลายเดินทางไป เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ทุกคน เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ ขับรถระมัดระวังด้วย หมอกฝนตกแต่เช้าตอนเช้าๆเนาะค่ะ ขับรถยากค่ะ หมอกฝนตกมันจะมัวๆเนาะค่ะทุกคนยังบ่ทันได้หนาวขนาดใดดอกค่ะ แต่มันจะเย็น ถ้าหน้าหนาวมันสิเย็นกว่านี้เนาะค่ะ ถ้าหมอกฝนตกมันจะเย็นกว่านี้อีก แต่มันนี่มันหน้าฝนอยู่ มันก็เย็นประมาณหนึ่งเนาะค่ะ แต่ก็ยังดี มีอากาศร้อนอากาศหนาว มีทั้งฝนสามฤดูอยู่ค่ะ บางพื้นที่ก็น้ำท่วมเนาะค่ะ ก็ขอให้พี่ๆน้องๆทุกคนปลอดภัยกันทุกคนนะคะ พวกนกก็สนุกสนานเลยค่ะ อากาศดี ตะเว็นขึ้นสูงเลยเด้อค่ะ แต่มองไม่เห็น หมอกมันเยอะ น้ำค้าง ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ เข้ามาแล้วก็กดแชร์กด กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ฝากช่องน้อยๆของน้ำอ้อยคนบ้านๆด้วยนะคะ